คนเราจะสรรเสริญคนอื่นทำความดีเนี่ย ไม่ง่ายนะ ไม่รู้จะกลัวเขาดีกว่าเราหรือว่ายังไงมันก็เลยไม่ค่อยสรรเสริญคน แต่เวลาติเนี่ยโอ้โหขยันตินะ เก่งเลยเก่งไม่ต้องบอกก็ทำแต่ให้สรรเสริญโอ้สรรเสริญยากมองความดีคนมองยากยาก พระเจ้าถึงบอกว่าความดีของคนอื่นเนี่ยไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามแล้วถึงความดีคนอื่นให้บอกโดยละเอียด อย่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนกล่าวความดีของคนอื่นเนี่ยโดยพิสดารเลย เต็มที่ให้รู้เถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปบุรุษคนดี นั่นคือแสดงว่าเขาเนี่ยรู้จักมองความดีของคนใช่ไหม และเมื่อถูกคนถามถึงความดีของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถบรรยายได้โดยพิสดารเลย คนนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ แต่ถ้าให้บอกความเลวคนอื่นเนี่ยคนนี้จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อน ไม่กล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียด แต่ถ้าไม่ถูกถามจะไม่พูด เห็นนะเรื่องความไม่ดีของคนอื่นเราก็ไม่พูดเฉยๆแต่ถ้าถูกถามเราจะหลีกเลี้ยวลดหย่อน